หุ่นยนต์ตัวนี้คือนวัตกรรมที่ช่วยให้หมอและพยาบาลสามารถรักษาคนไข้ไทรอยด์ได้อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะคนที่ต้องกลืนแร่ครับ และหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานี่แหละครับ สนับสนุนโดย เอ็ม อี เอ การไฟฟ้านครหลวง พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร ก่อนอื่นต้องอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ คนไข้ที่เป็นโรคไทรอยด์เนี่ยพอถึงจุดหนึ่งแล้ววิธีการรักษาถ้าหากอาการมันเริ่มจะส่งผลต่อชีวิตครับ หมอเขาจะแนะนำวิธีการกลืนแร่ธาตุครับ ซึ่งแร่ธาตุอันนี้เนี่ยภายในตัวมันจะแพร่รังสีออกมาสร้างผลกระทบต่อคนอื่นครับ แต่มันรักษาตัวคนไข้ที่เป็นคนไข้โรคไทรอยด์นะครับ ปัญหาก็คือว่าคนอื่นที่อยู่รอบตัวเนี่ยจะได้รับผลกระทบครับ ซึ่งคนที่อยู่รอบตัวนี้หนึ่งในนั้นก็คือพยาบาลที่จะต้องทำหน้าที่ในการส่งยาให้กับคนไข้ แล้วหลังจากคนไข้กลืนแร่เข้าไปเนี่ยพยาบาลก็ยังคงต้องวัดชีพจรวัดไข้ของคนไข้เพื่อที่จะประเมินอาการต่อไปครับ ดังนั้นมันจึงทำให้พยาบาลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถูกรังสีปนเปื้อน หรือแม้กระทั่งรังสีอาจจะติดที่ตัวพยาบาลออกมาอีกที แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องกักตัวจนกว่ารังสีนั้นจะหายหมดเพื่อไปรักษาคนอื่นต่อครับคำถามก็คือว่าถ้าหากเรามีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งครับคอยช่วยส่งยาแล้วก็วัดชีพจรคนไข้แบบนี้ มันจะดีกว่าไหมที่ให้พยาบาลเนี่ยสามารถไปรักษาคนอื่นต่อได้ครับนั่นก็เลยเป็นที่มาของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ โดยทีมพัฒนาบอกกับผมนะครับว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มีการเพิ่มความเป็นมนุษย์เข้าไปครับ นั่นก็คือเติมหูแมวให้น่ารักครับ เพราะว่าถ้าหากหุ่นยนต์มาหน้าตาเหมือน Terminator เลยแบบน่ากลัวน่ากลัวเนี่ย คนไข้ก็จะรู้สึกไม่สบายใจในการที่จะรับยาจากหุ่นยนต์ตัวนี้ ฟังมายืดยาวครับ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ความสามารถแรกครับนั่นก็คือมันสามารถส่งสารรังสีไอโอดีนหรือแร่ที่ผมบอกไปตอนแรกครับ ยาเวชภัณฑ์และอาหารให้กับผู้ป่วยได้ อันที่สองครับอันนี้สำคัญนั่นก็คือว่าสามารถวิดีโอคอลกับแพทย์ได้แบบเรียลไทม์เลย หมอเนี่ยจะเห็นเลยว่าคนไข้หยิบยาไปทานแล้วหรือยัง โดยทำให้แพทย์และคนไข้สามารถที่จะพูดคุยกันได้เหมือนกับอยู่กันแบบตัวต่อตัวนอกจากนี้ครับมันยังสามารถวัดความดันและชีพจรของผู้ป่วยในระหว่างที่เข้ารับการรักษาได้อีกด้วยครับ เพราะว่าหมอเองเนี่ยเขาจะต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการวินิจฉัยโรคต่อไป และข้อมูลทั้งหมดถูกจัดเก็บบนระบบคลาวด์ด้วย นั่นแปลว่าอาจารย์หมอจะสามารถวิเคราะห์โรคของเราและข้อมูลของเราได้จากทุกที่ทุกเวลา อันสุดท้ายครับนั่นก็คือว่ามันสามารถตรวจสอบการเปรอะเปื้อนของรังสีในพื้นที่ให้บริการ หรือห้องพักผู้ป่วยได้ภายหลังจากที่ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว นั่นแปลว่าหุ่นยนต์ตัวนี้จะสามารถสแกนห้องทั้งห้องได้เลยว่ามีรังสีตกค้างอยู่หรือเปล่า แล้วก็จะสามารถเพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปดูแลห้องพักผู้ป่วยได้อย่างที่บอกไปตอนแรกครับหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะครับเขาพัฒนาร่วมกับทีม True Digital Group แต่ผมเชื่อนะครับว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนคงไม่อยากเจอแน่ๆ เพราะว่าคนที่จะได้เจอเนี่ยจะต้องป่วยเป็นโรคไทรอยด์เท่านั้น เห็นไหมครับว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ครับแต่เป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเราทุกคนสามารถติดตาม Spring News ไว้ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวจากทีม SPRiNG Tech แบบนี้